หาเห็ดพี่น้องหาเห็ดจ้ะ ฝนก็ตกได้พี่น้อง จ้ะ มามาพี่น้อง อืม อืม เจ ทูบอรี ทูบอรีทูบอรี โอ้ยบ่มีเห็ด ฝนตกเด้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งฝนตกปูน ทางหาเห็ดข่อยก็ไปทางผลจ้ะ พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดเต็มป่าเลยพี่น้องมื้อนี้ฝนก็ตก เห็ดก็เต็มป่า นี่จ้ะพี่น้องหมาน พี่น้องนี่สิถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะก่อนสิเก็บ โอ้ยพุ่นเปลี่ยนหมดเลย เมียนหมดเลยจ้ะ ฝนตกได้พี่น้อง นี่โอ้ยเพิ่นอยู่ใต้ต้นอันนี้นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่หกบ่พี่น้องโอ้ยจนบานหมองนี่ บานแล้วจ้ะบานแล้วจ้ะ ดูความเหลืองอลามพี่น้องเหลือง โอ้ย เหลืองเหลืองเหลืองเต็มป่าเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยสิ สิเก็บหรือว่าสิจงไว้เนาะนี่เนาะ ลองเบิ่ง เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้ะ ว่าเรามาเก็บกันเนาะพี่น้อง เราสิเก็บทั้งไหนขึ้นโอ้ยเหยียบเหยียบเห็ด เห็ดก็อยู่ในป่าหญ้าเนาะ ก็สิเหยียบตัว พ่อแล้วพี่น้องพ่อแล้วจ้าพ่อแล้ว เต็มป่าอยู่ บ่ว่าเพิ่นสิออกไว้ปานนี้จ้ะ ฝนตกค่ะพี่น้องมื้อนี้ มีดก็เอามานำ เพราะว่า อันนี้ ข้าได้พ่อเฮ็ด เฮ็ดเพิงเฮ็ดหยังเพิ่นโอ้ย จ้ะพี่น้องเพิ่นบานเนาะโอ้ยบ่คิดว่าเพิ่นสิออก จนบานปานนี้หมองนี่พี่กายก็เก็บได้จ้ะหมองนี่ มือมือก้อนนี่ไปอีกถนนหนึ่ง ฝนตกเนาะพี่น้องมือก้อนมือก้อนไปอีกด้านหนึ่งแล้วมันแห้งค่ะพี่น้องย่างเป็นโลกับบ่พอเฮ็ดค่ะ ต้อง เก็บสิบ่ได้ทำความสะอาดออกเพราะว่าฝนตกค่ะ กล้องข่อยถอดหน้ากากออก กล้องก็สิเปียกเพราะกล้อง นี่จ้ะ อันเฮ็ดหน้าปกลงหน้าปกคลิปบ่ได้พี่น้องจักอัน อันนั้นข่อยเป็นหยัง อีหยังก็ล่ะ ค่ายมาสเตอร์น่ะโอ้บ่แม่น YouTube เพิ่นบ่ให้ข่อยลงหน้าปกเด้อจ้ะ ข่อยก็เลยสิลงภาพสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ เห็นแต่ เอาลงเป็นคลิปลงเลย แต่กี้ข่อยเอาลงได้อยู่เด้พี่น้อง ว่าเดี๋ยวนี้เราว่าลงบ่ได้หรือว่า เพิ่น อัปเดตใหม่ข่อยเฮ็ดเข้าไปบ่ถึงบ่ เฮ็ดนี่มาละเฮ็ด พวกเฮ็ดเผิงเฮ็ดหยังก็สิมาคือกันแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่กายข่อยพาลูกสาว ลูกสาวสามีข่อยมาเก็บหมองนี้แล้วพี่น้อง เก็บให้ซวยนางจนเต็มกระตาปีนี้ มาผู้เดียว เขาเขาเจ้าย่านเขาเจ้าบ่ว่าง เลยเขามาผู้เดียว โอ้ย จ้ะ โอ้ยจนบาน แล้วมาหลี่หลี่คักหลี่แน่แต่เฮ็ดก็ได้ คลิปนี้ เก็บเห็ด พี่น้องเบิ่งคือดอกไม้นี่จ้ะ เนี่ยเป็นจุ่มๆคือดอกไม้อยู่พี่น้องเบิ่ง มันอยู่ใต้แหน่ ใต้แหน่ ปีนี้แปลกแปลก พี่น้องแปลกอีหยังมาที่จ้ะ แปลกที่ว่า อันนี้โอ้ย ที่ว่าเห็ดเผิงออกซ่าจ้ะปีนี้พี่น้อง อยากให้เห็ดเผิงออกอยากกินแกงเห็ดเผิง เห็ดเหลืองแกงแต่เพิ่นแล้วมันบ่แซ่บจ้ะ โอ้ย หัวข่อยเปียก เปียกก็เปียกซะสิสาอยู่ สวีเดนช่วงนี้ เห็ดหลายค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดก็ออกมาแล้วพี่น้อง พอได้อออยู่จ้ะพอได้พัดอยู่ กระดอกงามอยู่ ต้นอันนี้ ต้นอีหยังหรอ ต้นอันสเปนหญ้าสเปนเขาเจ้ากินอยู่ได้นี่แต่ยอดอ่อนๆบ่หรือว่ากินล่ำบ่นี่ อันนี้งามๆพี่น้องเบิ่ง ระวังล่อรถมาหับ เจอสิ่งนี้ สวยมากจ้ะเป็นตาเอาไปปลูกแท้ พี่น้องเห็นฝนมาจากฝนลิ่นลิ่นปล่อยปล่อย ปูน ฝนห้ำโอ้ยพ่อใหญ่เอ๋ย มาหับข่อยถอนพ่อใหญ่ ฝนก็ตก เก็บเห็ดก็บ่ได้ก็สิได้เข้า เมื่อแล้วเด้อพี่น้องกลับบ้านกันจ้ะพี่น้อง วันนี้โอ้ยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำดีแท้ ป่าเห็ดระวางไปหาบ้านค่ะพูนล่ะพี่น้องดูรีบๆพุ่นค่ะ เห็นบ่จ่าหลังคาขาวๆพุ่นล่ะ ประมาณกิโล กิโลได้อยู่ดอก กิโลกว่าๆได้อยู่จ้ะ ระหว่างถารถมาหับกะหาทาย ดอกไม้ดอกไหลไป กวางกับโบออกมาเนาะคอยสิได้ถ่ายรูปเอาเนี่ย สวยดอกไม้ป่า สวยมากมาก เริ่ม เริ่มสิร่วงโรยแล้วจ้ะดอกไม้ป่าก็ได้ ดอกไม้ป่าสารพัด สารพัดซื่อ สีม่วงงาม เนาะ ทำเวลาให้เป็นประโยชน์เนาะจ้ะ เขาก็ ล่อไปถ่ายรูปไปเห็นปะ ต้นกกฝรั่ง ถือเขาเจ็บเจ็บเลยพี่น้องต้นกกอันนี้ ฝนตกใส่กล้องโอ้ย เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วแล้วแล้ว พี่น้องเบิ้ง ตกแห้งบ่แห้งเปียกเลยจ้ะนี่เปียกแล้วจ้ะ เปียกแล้วจ้ะนี่ เปียกแล้ว เปียกมกเปียกมกเปียกมกดีนะที่ใส่อีโบกมากข่อย สวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณทุกๆท่าน ที่รับชมพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า